ท่านผู้ฟัง เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่คนในหมู่บ้านดอนช้างบอกเล่าต่อกันมานานแล้ว แม้กาลเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ตาม แต่ชื่อของทางสามแพร่งเจ็บศพ ก็ยังทำให้คนในพื้นที่ไม่กล้าผ่านตอนกลางคืน นี่ไม่ใช่เพียงทางสามแพร่งธรรมดา แต่เป็นทางที่เคยเกิดเหตุสลดเจ็ดศพภายในวันเดียว วิญญาณไม่ไปไหน ยังเหมือนรอใครสักคนให้มาส่งกลับบ้าน วันนี้จะเล่าให้ฟังทั้งหมด ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ความลึกลับ จนถึงวันที่ความจริงค่อยๆ เปิดเผย จุดเริ่มต้นของความหลอน หมู่บ้านดอนช้างเป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีผู้คนไม่ถึง 100 หลังคาเรือน มีถนนเก่าเส้นหนึ่งตัดผ่านทุ่งนาไปสู่ถนนใหญ่ ถนนเส้นนั้นพอถึงกลางทางจะมีทางแยกออกเป็นสามทาง ซ้ายไปวัด ขวาไปไร่อ้อย ตรงไปเป็นป่าดงลึก หายเข้าไปแล้วมีไม่กี่คนกลับออกมา แต่เดิมสามแพร่งนี้ก็แค่เป็นจุดพักคนเดินทาง จนกระทั่งคืนหนึ่ง เกิดเหตุที่เปลี่ยนทุกอย่างไป อุบัติเหตุที่ไม่มีใครลืม คืนวันพระใหญ่ ปี พ.ศ. 2529 รถกระบะคันหนึ่งบรรทุกคนเจ็ดคนจะไปส่งของที่ตลาดอำเภอในตอนตี 4 ระหว่างทางฝนตกหนัก ลมแรง ถนนลื่น พอถึงสามแพร่ง เสียงระเบิดโครมสะเทือนทั้งทุ่ง รถคว่ำหลุดลงข้างทาง คนขับเสียชีวิตทันที อีกหกคนถูกทับ ไม่มีใครรอด คนในหมู่บ้านช่วยกันนำศพขึ้นมา บอกว่าหน้าของทั้งเจ็ดเหมือนคนยังตกใจ ยังไม่รู้ว่าตายแล้ว หลังจากวันนั้น คนเริ่มเห็น ชายแก่เดินข้ามถนนตอนตี 3 แต่พอรถจอดไม่มีใครอยู่ ผู้หญิงชุดผ้าซิ่นยืนหันหลังเหมือนจะถามทาง เด็กตัวเล็กยืนมองรถทุกคันที่วิ่งผ่านมา ทุกครั้งที่หันไปดูอีกที หายหมด เหตุหลอนที่เริ่มหนักขึ้น ผู้ใหญ่บ้านตั้งกฎห้ามใครผ่านตอนดึก แต่ก็มีคนงานต่างถิ่นหลงมอเตอร์ไซค์มาตอนตี 2 เขาเล่าว่า ผมนึกว่ามีคนเรียกให้ช่วย ผมได้ยินเสียงเด็กพูดว่า ลุง พาหนูไปส่งบ้านหน่อย พอหันกลับไป มีแต่ความมืด ไม่มีเด็ก ไม่มีคนเลยครับ บางคนเจอหนักกว่านั้น แม่ค้าขายผักขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านตอนเช้ามืด เธอรู้สึกว่ามีคนซ้อนท้าย ทั้งที่มองไม่เห็น รถหนักขึ้นจนเกือบล้ม พอถึงสะพานไม้หน้าหมู่บ้าน น้ำหนักที่ท้ายรถหายวับ ได้ยินแค่เสียง ขอบคุณ พาหนูถึงบ้านแล้ว แม่ค้าคนนั้นสาบานว่าจนตายก็ไม่มีวันผ่านตอนกลางคืน หมอจันคนทรงประจำหมู่บ้าน วันหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านจึงไปขอให้หมอจันซึ่งเป็นร่างทรงเก่าแก่มาทำพิธี หมอจันเป็นคนพูดน้อย แต่เรื่องวิญญาณไม่มีใครกล้าเถียง หมอจันไปถึงสามแพร่งตอนกลางคืน เขานั่งหลับตาสวดบทคาถาที่ไม่มีใครเคยได้ยิน จู่ๆลมแรงพัดหมุนเป็นวง ไฟตะเกียงดับหมด เสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังมาจากข้างหลัง หมอจันลืมตาขึ้นแล้วพูดเบาๆว่า ยังไม่ไปกันอีกเหรอ หาที่กลับกันไม่ได้ใช่ไหม จากนั้นหมอจันเหมือนสนทนากับบางสิ่งที่ไม่มีใครเห็น คนน้ำเสียงสั่นไม่ใช่เสียงของหมอจันเอง เขาบอก เขาเจ็ดคนไม่รู้ว่าตายแล้ว ถึงทางกลับบ้านไม่เจอ ต้องมีคนไปส่ง หมอจันทำพิธีจุดเทียน7เล่ม วางเรียงบนแพร่ง เทียนแต่ละเล่มส่องแสงวูบเหมือนโดนลมหายใจของใครบางคนเป่าอยู่ใกล้ๆ ลมเย็นจัดจนคนที่ยืนดูรู้สึกว่ามีคนเดินผ่านด้านหลัง ทั้งที่ไม่มีใคร หมอจันสวดนานเกือบชั่วโมง จู่ๆเปลวเทียนเล่มสุดท้ายดับลงเอง หมอจันถอนหายใจแล้วบอกว่า เขาไปกันแล้ว แต่ยังไม่หมดหรอก ยังมีเส้นกรรมอีก เก็บเขายังไม่ครบ สักวันหนึ่งจะมีใครบางคนต้องมาคืน ประโยคนี้ทำให้คนในหมู่บ้านขนลุกทั้งตัว แต่ไม่มีใครกล้าถามว่ากรรมอะไร เรื่องกลับมาอีกครั้ง เวลาผ่านไปเกือบ 20 ปี หมู่บ้านเริ่มเจริญ ถนนเริ่มมีไฟฟ้า ทางสามแพร่งเงียบลง เหมือนไม่มีอะไรเหลือ แต่ความหลอนไม่เคยหายไปจริงๆ คืนฝนตกปีพ.ศ. 2546 เด็กหนุ่มสองคนกลับจากงานหมอลำ ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านสามแพร่ง ทันใดนั้นไฟหน้ารถดับเอง เครื่องดับสนิท ทั้งคู่บอกว่าได้ยินเสียงคนเดินวนรอบรถ และเสียงเด็กผู้หญิงถามว่า ลุง พาหนูไปส่งบ้านหน่อยได้มะ หนึ่งในนั้นไม่กล้าหันหลัง อีกคนสวดมนต์จนมือสั่น เครื่องจึงติดเองเหมือนมีคนช่วย พอรุ่งสาว คนไปดูพื้นที่พบรอยเท้าเล็กๆเต็มพื้นโคลน แต่ไม่มีรอยรองเท้าผู้ใหญ่แม้แต่รอยเดียว ความจริงถูกเปิดเผย ผู้ใหญ่บ้านใหม่จึงค้นประวัติ ไปเจอเรื่องที่ชาวบ้านสมัยก่อนปิดไว้ 7 คนที่ตายตอนปีพ.ศ. 2529 นั้น ไม่ได้ตายเพียงเพราะอุบัติเหตุ แต่ก่อนเกิดอุบัติเหตุไม่นาน พวกเขาเพิ่งเผาบ่าหาของป่า ทำให้เด็กหญิงคนหนึ่งในบ้านที่อยู่ใกล้ป่าหนีไฟไม่ทัน เสียชีวิตทันที ชาวบ้านลือว่าดวงเด็กน้อยเกาะมากับรถ พอถึงสามแพร่งซึ่งเป็นจุดตัดวิญญาณ กรรมจึงย้อนกลับทันที เหมือนมีใครดึงรถลงคู เรื่องนี้ไม่มีหลักฐานพิสูจน์ แต่คนในหมู่บ้านเชื่อแบบนั้น พอหมอจันทำพิธีส่ง ดวงเด็กน้อยก็ไปไม่หมด ยังรอคนที่ทำให้เธอต้องตาย และบางคืน เธอจะออกมาหาคนดีเพื่อขอให้พาไปส่งบ้าน เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอไม่มีบ้านให้กลับแล้ว คติสอนใจ หมอจันเคยพูดไว้ประโยคหนึ่ง เป็นคำที่ชาวบ้านยังท่องต่อกันมาถึงวันนี้ นั่นก็คือ ทางสามแพร่งไม่ใช่ที่ของผี แต่เป็นที่ของเวรกรรม อย่าคิดว่าความผิดเล็กๆ ไม่สำคัญ เพราะกรรมจะกลับมาในวันที่เราไม่ทันตั้งตัว ปัจจุบัน หากใครถามคนในหมู่บ้านว่า ผ่านทางสามแพร่งตอนกลางคืนได้ไหม ทุกคนจะตอบเหมือนกันว่า ผ่านได้ถ้าใจบริสุทธิ์ เพราะคนที่เขารอไม่ใช่คุณ แต่เป็นคนที่เคยทำผิดต่อวิญญาณนั้นต่างหาก